MV ใหม่ของ lisa มีแบรนด์เสื้อผ้าอะไรบ้าง
Say la, listen, love me, la, listen, love me, hey.
ชุดแรกนะคะเป็นชุดของแบรนด์ No Name ค่ะ และลายชุดของเขา Iron Maiden นะ อีกวงหนึ่งเป็นวงจีนเซมอนนะ detail เขาสวยมาก และชุดนี้นะคะเป็นชุดกูตูนะแบรนด์ Giambattista Valli ปารีสนะคะ เป็นตัวเปิดของ MV Lisa เลยที่เราเห็นใน teaser ของ lisa นะ เป็นชุดจากแบรนด์ Alexander Vauthier นะคะ ที่เป็นผู้ผู้อีกชุดหนึ่งที่เรารู้สึกชอบมากที่เป็นวงกลมจากแบรนด์ Paco Rabanne แบรนด์นี้ก็เป็น Spring Summer Collection ค่ะ และชุดนี้เป็นชุดที่เราชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่า lisa โหนเสาเป็นชุดจากแบรนด์ Jean Paul Gaultier และชุดนี้นะคะเป็นชุดที่หวานที่สุดใน MV แล้วค่ะที่แบบเหมือนอยู่อิตาลีนะแบรนด์ Elizabeth Marcon นะคะเกงของ Pony Store นะก็เป็นรองเท้าของ Alexandra Rich ตรงปราสาทพนมรุ้งจุดไคลแม็กซ์ก็ว่าได้นะคะ เป็นชุดของ Vivienne Westwood นั่นเอง ชุดขับรถของ lisa นะคะ เป็นชุดที่เราเห็นไม่ได้เยอะมาก นั่นก็คือแบรนด์ Robert One ที่ขับมอเตอร์ไซค์ของ Ducati นะขาดไม่ได้แล้วแบบต้องแชร์ก็คือชุดจากประเทศไทยอาซาวานะคะ แล้วก็เครื่องหัวเป็นของแบรนด์ฮุกคนไหนอยากแชร์ข้อมูลสามารถมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์คลิปเจมได้เลยนะคะ